ตอนนี้เป็นเป็นผ้า
นี่เป็นผ้าสบายที่พระเจ้าใส่ไปวัดเบียงไปวัดนั่นแม่
ไข่ให้เป็นสีขาวเลย
จ้าต้องเฮ็ดเป็นสีขาว
แล้วมีการมีการเฮ็ดลวดลายจั่งซี้บ่ครับ
อันนี้บ่เฮ็ดจ้ะ
บ่เฮ็ดเนาะเป็นผ้าขาวซื่อเนาะครับเนาะ
แต่ว่าตรงปลายกับฟันแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
เนี่ยฟันแบบนี้ถักแบบนี้
อา เบิ่งตรงปลายผ้า
สวย ก็มันก็เหมือนเหมือนเหมือนทั่วๆไปนี่แหละ
นะ
ก็นี่ไง
อยู่บ้านก็พักผ่อนซื่อๆนี่แหล้ว แต่ลูกเฮ็ด
ค่ะมาดูสี
นี่ผ้าสด
อะ
อ่าโชว์โชว์
อันนี้ผ้าเขาเอื้อนผ้าฝ้าย
มันได้ละเรียงได้
ได้
จ้ะได้ได้ทะเล
ได้ ได้ตัวนี้ก็งามเนาะคือเป็นเงาคือผ้าอัน
จ้ะ
แต่ว่ามาตำเองแม่นบ่ครับ
ไหม
แม่น
ก็นี่แหละ
มาตำเองแต่ว่าแต่
ตำเองแล้วเนาะ
ลายนี่คือมาตำเองแม่นบ่ครับ
แม่น
ค่ะมัดตำ
บัดทีนี้
นี่คือเป็นขีดเนาะเก็บ
เอง
กระตำ
ขีด
โอ้เป็นขีด
เบิดนั่นล่ะกระตำธรรมดาแต่ว่าตรงนี้คิดนี่
ตั้งผืนเลยนะ ดูความสวยงาม
ตรงนี้มาคิด
เนี่ยมาขีดเนี่ย เนี่ยดูด้านหลัง นี่แหละ
อันนี้ อันนี้เป็นส่วนของแม่ผู้เดียวบ่ครับเรื่องใด อ๋อ ในการเฮ็ดลายนี่แม่เป็นคนเฮ็ดเองบ่ครับ
ลูกน้องเขาตำอยู่เฮียนั่นสองที่
โอ้ก็มีคน ตำต่างหากนี่ฮะลวดลายเฉพาะ เอ่อเป็นลวดลายเฉพาะของผ้าทอมือนะฮะ
อันนี้อันนี้เป็นผัก
ทอลวดลาย
ไอฮอตไร
ลายหอไตรบ้านนาเวียงตำบลนาเวียงอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร
เอ๊ะเดี๋ยวนะที่หนู
เอกลักษณ์ของบ้านนาเวียงนะครับ
ที่หนูได้ไป
เป็นของกลุ่มสตรีบ่ครับหรือกลุ่มนี้ไหนครับแม่ เขาเอิ้นว่าเป็นกลุ่มนี้
กลุ่มแบบกลุ่มมันชอบผ่า
รู้ไหม มันทอผ้ามันทอสามสี่ก็สิเดิน
กลุ่มทอผ้า อันนี้เป็นผ้าหยังครับแม่นี่
ผักสบายคือกัน
สบายคือกันโอ้
ก็นี่ไงผ้าสบายเอาไป
ไอ้ที่มันเป็นผา
งาม
เบี่ยงนี่แบบนี้
หน่อยเฮ็ดนี่ก็จะ
ๆนี่เป็นแค่บางส่วนนะฮะเป็นส่วนอันนี้เฉพาะส่วนของแม่เนาะครับเนาะ แล้วทีนี้ยามมันก็คือหลายๆหลายๆหลายๆคนก็เอามารวมกันจั่งซี้บ่ครับ
ออเดอร์ได้ได้ ออเดอร์ถ้าถ้ามี
มา
อ๋อ
คนสั่งก็ได้
ไว้นี่ตำแล้วก็มาไว้นี่ยามเขาบ่อยู่แม่ถึงขาย
โอ้ก็คือบ้านแม่จะเป็นศูนย์รวมของผ้าที่เขาเจ้าทอเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
ตอนนี้มีสต็อกอยู่ในนี้บ่ครับแม่
มีแค่นี้
อ๋อมีส่ำนี้แค่นี้บ่ครับ
บ่เขาบ่ค่อยเหลือนะ
โอ
เฮ็ดแล้วก็บ่ค่อยเหลือ้บ่ทันซ้ำ
เราเราเฮ็ดตามออร์เดอร์หรือว่าเราเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่มีท่านเดียวค่ะสั่งมา
เฮ็ดไปเรื่อยนะครับ อื
แต่มันยังบ่ทันเพราะว่ามันเฮ็ดอันตำขีดนี่ตำอยู่ผู้เดียว
ม ตอนนี้คือตอนนี้มีเจ้าของยังครับในในพวกเนี้ย
ย่างอยู่
อ๋อยังไม่มีเจ้าของนะครับ
นี่แหละนี่แหละสิเป็นเจ้าของ
ผ้าเดินอันแฟชั่นอยู่
เฮ็ดบ่ทันแหมค่ะแต่สีนี่ส่วนมากเพิ่นก็สิเน้นแต่สีนี่
ก็คือ ตอนนี้เป็นผ้าเป็นผ้าหยังครับเป็นถือให้เป็นผ้า
สบาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
สีสีนี่ลายนี่เป็นลายประจำอำเภอ
ลายประจำอำเภอกับสีนี่
แล้วก็สีประจำอำเภอนำโอ้เป็นทั้งสีทั้งลายเนาะ
จ้า
ทั้งสีทั้งลวดลายประจำอำเภอทรายมูลเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ จ้า สีนี่ก็ตำอยู่สีกลม
เขาเจ้าสั่ง
เป็นเป็นประธานกลุ่มแล้วนะ
สีกลมกับต
เออผู้ผู้นี้คือมือหนึ่งตามที่ผู้เห็นกันนะครับ
การคิด
อ๋อ
ผู้นี้คือประธาน
คิด
ประธานแต่ว่าก็แม่เพิ่นเป็น
ครับครับแม่มันเป็นไอ้อ่าแม่นเพิ่นน่าจะเป็น
ผู้นี้เป็นที่ปรึกษา
มาเสีย
ผู้นี้เป็นประธานอันนี้ก็จะเป็นกรรมการ
เขาเรียกว่าเอาตำแหน่งหยัง
เรื่องของลวดลายเรื่องของฝีมือเรื่องของกันเนี่ยจะเป็นทางคนแม่เนาะ
จ้ะผู้สอน
อ่ะ
เอาท้องนางท้องนางรถ
วัตถุประสงค์ที่แรกๆเลยเนาะค่ะก็
ครับจุดเริ่มต้น
ก็คือแม่เพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมามันมุมมีผู้เฮ็ดต่อเพิ่นก็เลยชวนมาเฮ็ด
ครับ
แล้วก็มันเป็นลายของบ้านเฮาคันบ่เฮ็ดก็ย้านมันเบิดไปแหมค่ะก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งก็ก็พอเฮ็ดได้ก็เลยเฮ็ดชวนกันมาเฮ็ดแล้วทางอำเภอเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นไปคุยกันประชุมกันเพิ่นว่าเอาลายนี่ล่ะเป็นลายประจำอำเภอเฮามันหอไตก็ของอำเภอเฮาก็เลยเฮ็ดไว้ตอนแรกเฮาก็มาเฮ็ดได้สองปีนี่แหละค่ะเพราะว่าบ่มีผู้เฮ็ดแม่เพิ่นก็เลยชวนค่ะ แล้วก็เลยคุยกันว่าเออถ้าเฮาบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดบาดว่าซั่นก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้
เอ่อที่เฮาเฮ็ดผ้านี่มีมีประเภทใดแหน่ฮะที่เฮาเฮ็ดมีผ้าใบผ้าเป็นเสื้อบ่ตัด
ผ้าขาวม้าก็มีค่ะ
โอ้เป็นผ้าขาวม้าเนาะครับเนาะผ้าขาวม้าผ้าแต่งผ้าเบี่ยงนี่บ่
ค่ะแม่นค่ะ อันนี้กับพี่ผ้าแต้งเป็นผ้าเบี่ยงผ้าพื้น
อืม
ผ้าพื้น
หลักๆคือเฮาก็ถ่ายเป็นท่อเป็นลวดลายของลายของบ้านเฮาเนาะครับเนาะคือลายหอไตรเนาะครับ
อันนี้ผ้าเบียงอันผ้าอันนี้ผ้าเข้ามาบอกว่าเป็นผ้า
อันนี้ผ้าสบาย
อ่ะผ้าพันคอ
แต่ส่วนต่อส่วนของเสือของเอ่อที่คุณผู้ชาตรีใส่นี่คือ เป็นผ้าที่ทอกันมาแล้วไปตัดต่างหากเนาะครับเนาะ
แม่นอันนี้อันนี้รุ่นแรกเลยค่ะ
ช่วงช่วงแรกๆแล้ว
ช่วงแรกๆที่อำเภอเพิ่นบ่ทันเลือกว่าเอาสีใดเพิ่นก็เอาสีนี่บัดนี้เพิ่นหลังมาเพิ่นก็เลยมาคุยกันเปลี่ยนสี
ตะกี้มันมีทั้งสีแดงสีนี่ล่ะ
ก็มีทุกสี แต่ว่าบ้านเฮาพวกคุณครูพวกเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เอาสีนี่เนาะ
ผ้านี่
แล้วสุดท้ายก็คือทางอำเภอมันก็มีมติให้เกี่ยวกับสีกับลายให้เอาตรงนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
ลายคือลายลายมาตรฐานเป็นลายหอไตอยู่แล้วแต่ว่าสูตรของสีคือ
สี
เป็นสีน้ำตาลเนาะครับเนาะ
สี
เลือด
แดงเลือดนก
ตะกี้ตะกี้มันก็สีนี่เพิ่นก็ใส่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ว่ายืดเป็นสีของอำเภอ
แดงเลือดหมูเนอะ
ครับผม
นี่เพิ่นอำเภอมา ยกขึ้นมา
แต่งสีแดงสีน้ำเงินน่ะ
อื
แม่นค่ะแรกๆเลยลายกับแรกๆมันก็ว่า
ทั้งทั้งทั้งสี พื้นแล้วก็ทั้งลาย
ว่ามันบ่คือปานใด
อืม
แม่ใหญ่เฒ่าเพิ่นก็เลยมาพาเฮ็ด
เออรุ่นแรก
โอ้ยกว่าสิได้เป็นลายนี่ก็เบิดลาย <laughs> เพิ่นก็มาคอยคิด อันนี้มันบ่ดีนี่เปลี่ยนไปหลายแม่ใหญ่แม่ใหญ่เฒ่า
ความคิดใหม่สวย
เพิ่นพา
สวยกว่าเพราะว่า
เพิ่นให้เพิ่นก็บ่เฮ็ดฮูมเพิ่นก็บ่นี่เพิ่นก็ให้หนูเป็นผู้เฮ็ดเพิ่นเป็นผู้หัวสมองให้
ก็คือลายลายไตมันจะชัดเจนกว่าของเก่าเนาะของเก่ามันคล้ายๆเป็นพุ่ม
มันมันสิคือกลัวเนาะ
ในส่วนของสินค้าที่เราผลิตออกมานี่เรามีการส่งตามออเดอร์ลูกค้าต่างข้างนอกนำครับข้างนอกต่างถิ่นต่างอำเภอต่างหมู่บ้านนำ
ถ้าถ้ามีผู้สั่งข้างนอกเฮาก็ส่งอยู่ค่ะ แต่ว่า มันบ่ทัน
บ่ทัน
ผู้อ่าพ่อผู้ผลิตบ่หลายแหมค่ะ
อืม
เพราะว่ามันถ้าว่าจังพวกหนูเนาะมันก็ต้องไปมีงานหลักแหมค่ะถ้าสิรอแต่ตามอันนี้มันก็เงินบ่ว่าง่ายๆก็บ่ทันใช้แหมค่ะ
ครับ
ถ้างานดำหน้าก็ผู้เฮ็ดก็ไปรับจ้างดำหน้าไปหยังไปก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด
สรุปก็คืออันตัวนี้เป็นส่วนที่ว่างเว้นจากภารกิจหลักของเฮาในอาชีพหลักของเฮานะคือการเฮ็ดไร่นาเนาะเฮ็ดไร่นาแล้วไร่แล้วนาแทนสวน
เฮ็ดบ่ไหวคือการตาม
ไม่ใช่
แม่
ครับ
ประจำเฮ็ดหลักล่ะคือจังพวกกันคนหนุ่มนี่ก็ไปรับจ้างหาใส่เจ้า
ลูกให้เต้าไปคัน
ครับ
งานว่างก็ยังมาเฮ็ด
ดูน้
ซึ่งผู้เฒ่าก็ถอยหลายแล้ว
ผู้เฒ่าก็เฮ็ดผู้ถอยก็ถอย
ตะกี้ก็หลายอยู่ผู้เฒ่าหลักๆก็มีสี่ห้าคนเนี่ยกลุ่มได้คือมีสิบแปดคน
โอ้นั่นที่ลงที่ลงกลุ่มลง
หุ้นน้ำกัน
โอเคครับ
น้ำกันสิบแปดคน
ผู้เฮ็ดอีหลีก็มีสี่ห้าหกคน
ครับ
เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นกับเพิ่นเพิ่นกับว่าถอยเพิ่นปวดเอวปวดขา
แม่นค่ะใช่ใช่ค่ะ
ระดมแสดงเป็นการระดมหุ้น
แม่นค่ะระดมหุ้นแล้วเขาเขาก็มาซื้อได้
ระ
อ๋อ
คือลงทุนเองเบิดแหม
ระดมทุน ระดมทุนกันมาแล้วก็มาใส่ความ
สวยหยังกับไปยืมของพ่อแม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นของแม่ว่างก็ไปเอามาเฮ็ดโลด
ครับ
นั่นมันกับมันกับบ่แข็งแรงล่ะแม่ค่ะปวดกินอย่างนั้นนี่แน่ตั้มไปกับเซ่
ครับ
ตามอายุมันเนาะ
แม่นค่ะ
ที่นี่ผู้ใดเป็นคนแกะลายหูกลายหยังครับ
แม่เอื้อย แม่นี่
อ๋อ
เอื้อยผู้นี้
มีจักคนครับที่เก็บลายหูก
เพิ่นเป็นผู้แจ๊แต่ผู้นี้เป็น
แล้วผู้นี้เป็นผู้หนูเป็นผู้เก็บคิดตามเพื่อนบอกนะแม่ค่ะ
มันยังบ่แม่ใหญ่
สอนไปหลายๆคนเลยเด้อค่ะ
สาวจ้ะแม่
อยู่อยู่ปะไทยค่ะ
เพื่อออเดอร์มาหลายๆบ่ไหวเด้
ไม่ลั่นเป็น
นี่จำยังบ่ได้ล่ะ
หนูกะ ย่านออเดอร์นี่ล่ะเพราะว่ามัน
แต่ว่าหัวเราดี
ผู้เฮ็ดเป็น
ดีเดี๋ยวแจ๊ออกมาได้นี่
ค่ะ
ออเดอร์ว่าทำเนี่ย
แม่นมัน
แต่นี่ก็
เดี๋ยวนี้ชื่อยัง
เฮ็ดออกมานี่ก็
ก็บ่ทันก็ย้อนว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลานี่ล่ะกว่าสิได้มามาโหกว่าสิได้มาเฮ็ด
เดี๋ยวสิเฮ็ดแต่นี่
นั่นล่ะปัญหาของกลุ่มก็ได้
ครับ
เฮ็ดแต่อันนี้เฮาก็บ่ทันใส่
อืม
อย่างกรณีผืนหนึ่งเนี่ยฮะผืนหนึ่งเขาใส่เวลาประมาณเท่าไหร่ครับในการที่จะเฮ็ดมาเป็นผืนได้สำเร็จ
ถ้าถ้าเป็นคิดนี่ก็ใช้เวลา
สองมือยังยังเก่ง
ได้ได้เมตรถ้าเป็นพื้นแบบนี้นี่สองมือ
สองมือเนี่ยผ้าสบายผืนหนึ่งอะ
โอ้
เพราะว่ามันสาตรงคิด
สองวัน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วสอง
แม่นแต่ข่อยข่อยก็บ่ได้เด้แม่เพราะว่าข่อยก็บ่ไหวนะ
ที่จริงราคานี่ก็บ่แพง
ถือว่าถือครับ
เพราะว่า
ด้วยค่ะ
ค่ะ
งานทอมือ
เฮ็ดไหมคะ
ค่ะเวลาที่เฮ็ด
ว่ามันบ่ทันกิน
แล้วกลัวกลัวสิได้มาเฮ็ดตอนเก็บเขานี่ก็เก็บคิดซะก่อนแล้วจะมาเก็บใส่เขาอีกมันก็ใส่เวลาไปโดน
สองมือนี่ต้องแบบบ่ออกจากหู
แบบเฮ็ดตลอด
สองสองสองมือแล้วเพื่อนนี่ครับ
แบบบ่บ่ลูก
บ่ให้ไผ
คันได้เห็นตัวจริงแล้วมันก็เห็นว่าเป็นงานฝีมือนะครับ งานฝีมือที่สวยงามแล้วก็เป็น
ฝีมือค่ะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นการขายสองร้อยสิบถือว่าถูกมากเลยนะครับ
ส่วนมากเขาเจ้าก็สิต่อว่าตาถือ มา
ผู้เข้าใจขั้นตอนการเฮ็ดนี่
แต่เฮาเฮ็ดนี่โอ้ยเกิดมือนั่งเบิดมือไปเว้นก็บ่ได้เป็นพื้นสองร้อยห้าสิบเฮาสิมาหาค่าได้
มื้อละร้อยกว่าบาท
ได้บัดค่ะ
มื้ออันค่าแห้งบ่ได้
หาค่าได้ค่านั้น
แม่น
สองร้อยห้าสิบ เฮาไปรับจ้างมือหนึงก็สามร้อยแม่นบ่ค่ะสิมาลูกมาขอมันก็เลยมันมันเลยบ่ได้นะคะก็เลยจังว่าพวกหนูก็มันก็
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดด้วยใจ
แม่นค่ะ
อยากอยากอนุรักษ์
เพราะว่าอยากอยากเฮ็ดไว้มันเป็นของบ้านเฮาก็จะได้สีสำเร็จมาโหลดมาเฮ็ดว่าเพื่อนเฮ็ดมันบ่ได้หยังอยากเฮ็ดซื่อๆอยากเฮ็ดอยากอนุรักษ์ไว้
คันเออสมมติว่าขายได้ก็คือพอได้มาใส่พอได้
กลัวสิออกมาเป็นแนวนี้ครับต้องใส่เวลาแล้วก็ใส่ความพยายามอดทนแล้วใส่ฝีมือนำพี่เนาะครับ
ค่ะ
กระเป๋าสะพายใบยักบาทครับกระเป๋านี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ครับฝีมือ
บางที่มันก็อาจจะจะแต่งคล้ายๆกันจังซี่นะ
ครับ
นั่งเอาปล่อยมานะ
เอามาเอามาเฮ็ด
ปล่อยมาใส่นี่สีได้ก็ได้เอามาเลย
นี่บ่
แม่สีมาใส่นี่
อืมนี่ครับเป็นขั้นตอน
อันนี้ถ้าตามเขาก็มาเอาตัวนี้ปั้นอีก
วันนี้เอาได้
นี่บ่
หนักอยู่ดิ
เขาเอิ้น
อันนี้อัก
อันนี้ไม่ไม่ค้อนขวก
ไม่ค้อนกวัก
อันนี้เขาเรียกว่าอักป่ะฮะ
ตัวนั้นอัก
อะไรโอ้อันนี้อัก
อันนี้ไม่ค้อนกวัก
อันนี้มันถึงว่า
นี่อัก
ไม่ไม่ใช่ห่วงวัฒนธรรมใช่ไหม
อัก
เขาก็สิ
มันก็สิเป็นปล่อยนะคะ
อันนี้ปล่อยโอ้ซื้อมาเป็นแนวนะนะ
แม่นค่ะ
อันนี้เพิ่นเอิ้นกง
อันนี้กุ้ง
กงหลา
อันนี้หลา
อันนี้หลาเนี่ย
นี่ล่ะค่ะอุปกรณ์มันก็มีตา
กง อันหลาป่ะครับเนี่ย
อันนี้ลา
โอ้หลา
อุปกรณ์มันก็มีแต่เท่าๆคือคน
ข้างเลยนี่ลอย
เหี่ยวดูมันก็
อันนี้ว่าหลาเอิ้นว่าหลาป่ะครับเนี่ยอืม
นี่ละตัวนี้ละ
หลอด
เหี่ยวไปเหี่ยวมามันก็รวมมันก็ใส่อย่างนี้บ่อยู่คงที่
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
อันนี้เพิ่นเอิ้นเล็กใน
เว้นเผิงเนี่ยอีเล็กได้
เขาฟันออกมาก็เป็นหลอดหลอด
อืม
หลอดอยู่กระตา
ครับ อันนี้คือใส่กง อันนี้เขาเอิ้นว่าอันนี้ป่ะครับนี่
ไม่ควันกวัก
ไอ้คอนกว
ตัวตัวนี้ไม่ค้นกวักตัวนี้อัก
กวก
อันนี้กี
ตัวนี้สิเสียบจังซี่บ่มันสิปั้นปั้นได้นั่นว่าตัวนี้
อันนี้กอ
เอาออกจาก
เขาไปเอา
แสดงว่าปั้นได้จังนี้เนาะ
น้ำยุยุข้างยุขวดมันน่ะยุ
เล็กหน่อยสมัยสมัยนี่ค่ำค่ำพวกนี้อาจจะบ่ได้ยินอาจจะบ่บ่ฮู้จักเลย
แล้วก็สิหัวขวนพร้อมผู้ใดบ่ค่ะ
ย่ำอยากกวกซอยกันก็บ่ได้ก็เลยรอ
หมายควัน
หนูออกมาแต่เฮียนมันกับแพ้มันกับตัวไปเด็ก
อันนั้นมาใส่จังสี่แล้ว
นี่หลานี่ว่าหลานะฮะนี่ว่าหลา
ใส่ใส่คนเอิ้นคนคน
ไม่ อันนี้
อันนี้กุ้ง
อันนี้รักเสีย
เออรับเสีย
โอ้รักเปีย
รับเสีย
โอ้ยแต่แต่เกิดอยู่นี่ก็บ่จักอยู่เนาะว่าเพิ่นเดินหยังอันนี้เด้อว่า
อันนี้รับเปีย
อันนี้ฟืม
อันนี้
ฟืมมัน
อันนี้เขา
อันอันขาวๆนี่เขาบ่
แม่นค่ะ
แต่ว่าที่เป็นเส้น
อันนี้เอิ้นว่าหยังครับนี่
เก็บมา
อันนี้เพิ่นเอิ้นอัน
รักเสีย
ตัวนี้
ลักเฟีย
ฟืม
อันนี้เฟื่องมาหันมีเขา
อันนี้ฟืมมันมีเขาคือฟืมฟืมหน่อยนะว่ามีเขาเนาะ
อันนี้อันนี้ฟืมมีเขาแล้วแม่นบ่
ฟืมตำศาสตร์แล้วนะ
โอ้ตำศาสตร์มันก็คล้ายๆกันเนาะ
อันนี้คือหยังครับนี่
อันฟืมอันนี้เขา
เขา
เขา โอ้ อันนี้ฟืมอันนี้คือเขาเขาเลยนะฮะอันนี้คือฟืมฟืมแล้วต้องมาใส่เขามา
จ้าจ้านี่นี่
อ๋อ
นี่ละอันเพิ่นเฮ็ดนะเพิ่นตำ
คันคันมีผู้รักถอดดอกกันยุงรวดนะแม่นบ่
แม่บ่ได้เลยค่ะ
ขาดไปไม้นึงก็บ่ได้
บ่ได้ขาดไม่
เขาก็สิมา
นี่เฮา
อันนี้คือ
เก็บเก็บบองนี้แล้วเฮาสิมาเก็บเขาใส่ตัวนี้เอา
ตัวนี้คือว่าเขามาฮะ
แม่นค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็คือออกมาเป็นลวดลายของตัวนี้
เป็นลายนี่
โอ้แสดงตัวนี้รังสรรค์ออกมาแล้ว เพื่อจะเป็นลวดลายตัวนี้นะฮะเนาะ
แม่นค่ะถ้
มีการจัดเรียง
มาค้ำเทละไม้ขึ้นมาต
โอ้
มันบ่แม่นว่าเหยียบแล้วสอดได้ต้องเอาไม้ค้ำแล้วก็มาสอดจังสวยใส่แม่นค่ะ
มาเบิ่งไล่อีกแม่นบ่
แม่
ทั้งหมดมีมีจังใหม่ครับเนี่ย
สี่สิบเจ็ด
ำสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดใหม่สอดเข้าไป เอาใส่เอาได้สอดเข้าไป แล้วทำการทักสารให้เป็นลายแบบนี้เนาะฮะเนาะ
ใส่ไม้ข้ามเข้าไปแล้วค้ำแล้ว
ข้ามคืนให้มันเป็นปองแล้วก็จังเอาได้เข้าไป
นี่เขาก็สิมาสืบต่อตัวนี้ละนี่นี่ตัวต่อมันเอาตัวนี้มาต่อแล้วก็ไปกลับ
ครับ อันนี้เฮาเฮาสะพายเอาเรื่องเอาไว้เอาไว้กีครับ
อันนี้แล้วแล้วตัวนี้แล้วแล้ว
โอ้
แต่งไว้แต่งไว้แล้ว
ต่อไม้ก็คือเอาตัวนี้มาต่อ
ก็เสียวใส่
โอ้
ต่อทีละ
ต้องมาต่อ
เส้นละเส้น
ต่อเทละเส้น
อ๋อแสดงคือเฮ็ดเป็นลายเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่ายามเฮาสิเวลาเฮาสิใส่เฮาต้องมาต่อเอาสายได้มาต่อเป็นเส้นทีละเส้นทีละเส้นเนาะ
ตัวนี้คือตำตำเบิดแล้วอันนี้เขาสิมาเฮ็ดกับอันนี้มา
เฮาสิมาต่ออันใหม่เพื่อใหม่
ต่อแล้วก็ไปใส่จังซั่นล่ะ
ใส่
อืมต่อเสร็จแล้วก็ไปเขากีเนาะครับเนาะเพื่อจะเฮ็ดการท่อนะครับเขากีเพื่อทำการท่อท่อเป็นผาออกมาเนาะครับเนาะ
ย้อนลงมาได้
โอ้อันนี้คือ
มันต้อง
สรุปคือตัวนี้คือตัวที่ถักให้เป็นลวดลายตัวนี้นะฮะ อันนี้เป็นการประกอบประกอบเพื่อที่เอาเอาพวกได้พวกอะไรมาต่อต่อเสร็จแล้วก็เวลาทอมาก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับนี่นี่เป็นลวดลายแบบเนี้ยลวดลายที่เขานี่เป็นตัวที่คิดมาแล้วว่าจะทำเป็นแบบนี้ฮะโอ้โหมันต้องใส่ความคิดใส่ความพยายามอะไรก็ใส่ความสามารถหลาย
โอ้ยอันตอนแก้ใหม่ๆเนี่ยโอ้ยตะเบิดโหกไปไล่มันมาลงโตก็เริ่มไหม
ครับ อันนี้เอิ้นว่าเป็นตัวเป็นตัวแกะลายเลยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นตัวแกะลายก็ได้เพราะแกะเพื่อจะเป็นตรงนี้
ตอนแกะก็ใส่ไม้น้อย
เฮ็ดจังซั่นล่ะที่แรกบัดนี้เขาก็จะมาเก็บทีละเส้นแล้วก็ใส่ลาย
อืมครับผมครับผม
ๆเก็บ ทละเส้นเอาได้ตัวนี้สอดคล้องให้มันแต่ละลาย
ที่เขาเจ้าเป็นคือยังเส้นยาไว้ก็
แม่นแม่นค่ะ
แม่นบ่
ยาหางหมู
เอ
อืม
เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นน่ะเห็นเขาเจ้าสอดอยู่
หญ้าหางหมาแม่นค่ะ
ครับ ครับ ไหนๆแล้วก็มาเยี่ยมกลุ่มสตรีทอผ้าของ
ไม่
ตำบลนาเวียงแล้วนะครับ เราก็เลยถือโอกาสอุดหนุนซะเลยนะครับ นี่ ผู้พ่อสิขายอะไรยังมาอุดหนุนอีก เพิ่นบ่ได้ดีใจเด้เพิ่นเสียใจโอ้ยสิเอาใส่ให้เขาเจ้าที่เขาเช่าสั่งไว้เนาะเพิ่นว่า
เดี๋ยวเฮ็ดมาใหม่เฮ็ดใหม่ให้ดี
อันนั้นมาใส่
มาอุดหนุน
ครับ
ติโถนี่มาใส่บ่
ก็สิได้นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อไปเนาะครับเนาะ
ของหนูมีสามชิ้น ค่ะของหนูมีสามชิ้น
ให้กำลังใจเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าจะหาแนวทางอันใดที่พอพอสิประชาสัมพันธ์
ใส่ให้ได้อ่าน
หรือว่าหาทาง กระจายในส่วนของสินค้าจั่งใดนะครับเผื่อเพิ่นมีโอกาสได้เพิ่มแต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่เพิ่นต้องการเพิ่มก็คือ นะฮะเรื่องของอุปกรณ์นะครับ
ค่ะ
พวกกี่พวกอัก
อันอันเดี๋ยวถือ ถือไว้เอาไว้ให้
อิหยังเนี่ยเขาเอิ้นว่าหยังอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างล่ะค่ะ เพราะว่ามันมันเก่า
มาใส่น้ำกันบ่ค่ะ
ครับผม
แรงแต่สมัย
มาใส่น้ำกันบ่ เดี๋ยวไอ้อัน
ครับ
สิหลงกัน
ก็สิได้อำลาพาจากนะครับ นะ
หลงกัน
สิได้อำลาพาจากตอนนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ท่องดาศรีจันทร์แล้วก็ อ่าซึ่งเป็นโต๊ะโผใหญ่นะครับ
นคร
คุณละครบุญศรีนะครับ ซึ่งเป็นประธานนะครับทอผ้าตำบลนาเวียงเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณที่ให้โอกาสในทางของพวกเราได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาสัมผัสเกี่ยวกับการถักทอลอลายผ้าและหยังที่เป็นสินค้า โอท็อป แล้วมีความสวยงาม ซึ่งเป็นเขาเรียกมรดกทางภูมิปัญญา
เป็นถุงมาใส่
เอิ้นว่าเป็นภูมิปัญญาทางหัตถกรรมนะครับ ในการที่จะถักทอให้มันเป็นลวดลายที่สวยงาม และเป็นลวดลายที่เป็นสิ่งที่เป็นศาสนสถานของบ้านนาเวียงนำก็คือหอไตรประวัติศาสตร์นะครับ
ถุง ถุงหัว
แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูชำนาญการพิเศษนะครับ คุณครูชาตรีศรีพุทธลินนะครับ ขอบคุณมาในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอลาพาจากนะครับ ขอตัวขอกลับขอบคุณหลายครับผม